ตัวนี้ท่อขนาด สองนิ้วแบบไม่บีบท่อรดพืชรดผักอัดสปริงเกอร์นะครับตัวโข่งปั๊มและโครงสร้างของมอเตอร์ปั๊มจะเป็นอลูมิเนียมแผงขนาดหกร้อยห้าสิบวัตต์เป็นของใหม่แกะกล่องป้ายแดงไม่มีตำหนิพามาชมคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งเป็นปั๊มโมเดลใหม่ล่าสุดครับในแบรนด์ของ
วันนี้
SHANOPUMP เป็นปั๊มเพลาลอยชนิดมอเตอร์ brushless แท้นะครับ วงจรควบคุมเป็นระบบ เอ็ม พี พี ที นะครับมอเตอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ก็คือหนึ่งแรงครึ่งนะครับผม อ่าเป็นโมเดลใช้ไฟ ยี่สิบสี่ถึงหกสิบ โวลต์สามารถต่อแผงเดียวก็ใช้ได้เลยนะฮะหรือจะต่อสองแผงแบบขนานก็ได้นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาทดสอบกับแผง หกร้อยห้าสิบ วัตต์โมโนในแบรนด์ของทีน่าเป็น bifacial ก็คือรับแสงสองด้านนะครับด้านหลังเป็นกระจกด้วยเดี๋ยวเราจะมาจัดโปรโมชั่นกันเบื้องต้นก็จะมารีวิวตัวปั๊มนะฮะก็คือกล่องวงจรเนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนท้ายปั๊มจะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับนะฮะมีฟุตวาล์วนะฮะมีฟุตวาล์วมีวาล์วอยู่ในตัวเช็ควาล์วอยู่ในตัวนะครับสามารถกรอกน้ำแค่โข่งปั๊มแล้วก็ดูดน้ำได้เลยนะครับตัวนี้เป็นปั๊มสูญญากาศนะครับขนาดสองนิ้วนะตัวนี้ปั๊มสองนิ้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันก่อนนะครับว่าน้ำ ที่ไหลใช้แผงหกร้อยห้าสิบเพียงแผงเดียวเนี่ยน้ำออกมาเต็มท่อประมาณไหนเดี๋ยวผมยกท่อให้ดูนะครับผมตัวนี้ท่อขนาด สองนิ้วแบบไม่บีบท่อนะครับจะไม่บีบท่อนะ ให้ดูปริมาณน้ำว่าเขาเต็มท่อจริงๆนะครับออกแรงออกเยอะนะฮะตัวนี้นะ นี่ฮะ สองหมื่นลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ระดับน้ำประมาณนี้สบายมากสามารถฉีดอัดสปริงเกอร์ได้นะครับอัดฉีดได้นะครับ ไปทำน้ำหยดน้ำพุ่งได้แผงเดียวเหลือเฟือนะครับผมตัวนี้นะเหมาะมากเลยสำหรับใครที่เริ่มต้นใช้งานหรือว่าจะหาชุดที่ราคาประหยัดได้ประสิทธิภาพแรงตัวนี้ผมแนะนำนะฮะท่อน้ำสองนิ้วมันแรงมากนะฮะเดี๋ยวมาชมแผง โซลาร์เซลล์กันนะครับที่เราจะจัดชุดโปรโมชั่นไปนะครับ ของใหม่แกะกล่องหกร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะวันนี้มาจัดชุดโปรโมชั่นคู่กับปั๊มตัวที่เรารีวิวกันเนี่ยครับสองนิ้ว พร้อมแผง P อ่าสาย พี วี เนาะ สาย พี วี ดำแดงเนี่ยครับห้าเมตร ห้าเมตรเสร็จแล้วก็จะมีกล่องเบรกเกอร์นะ เนี่ยฮะ กล่องเบรกเกอร์ให้ครบชุดพร้อมใช้ปิดเปิดที่เดียวเลยนะฮะตัวปั๊ม นี่ brushless ทำงาน ใช้งานง่ายครับ สินค้าของเราทำครบชุดแล้วนะครับ ก็ดูดใช้งานได้เลยน้ำ อ่ะเดี๋ยวลองฉีดไกลๆดู ตัวนี้แรงเหลือเฟือครับ นี่ สูบน้ำเข้านาสูบ รดพืชรดผักอัดสปริงเกอร์นะครับ สูบน้ำท่วมยังได้เลยนะครับเพราะว่าเราใช้แสงอาทิตย์นะครับแต่ถ้าช่วงไหนไม่มีแดดก็ใช้ไม่ได้แล้วครับผม โอเคท่านใดสนใจชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับปั๊มพร้อมแผงพร้อมอุปกรณ์เบรกเกอร์สายไฟนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะขอย้ำชุดนี้เพียง เก้าพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหรือท่านใดมีแผงแล้วนะครับอยากได้เฉพาะตัวปั๊ม สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ